ดีค่ะ วันนี้สวนแห่งมณีก็จะพามาเบิ่ง เอ่อ หลังจากการที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วจ้ะจะเป็นจั่งใดแหน่มาเบิ่งกันนะคะเด้อ นี่เลยค่ะ ถ้าตัดแต่งกิ่งไปบ่โดนมาหันเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นพร้อมจะแตกออกดอกมาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวจ้ะ ตัดนี่พร้อมออกดอกใหม่แล้วค่ะ ออกดอกออกหน่วยจับใหม่แล้วค่ะ ระหว่างนั้นแม่เจี๊ยบก็ใส่ ขี้ฝุ่นบักหลายเลยค่ะ เห็นไหมคะ แม่เจี๊ยบจะเน้นเป็น ขี้หมูแล้วค่ะ ขี้หมูขี้งัว ใส่ไปหลายเลยค่ะ ช่วงนี้เน้นเน้นเพิ่นแตกพุ่มก่อนนะคะพี่น้อง จ้ะ มื้อนี้แม่เจี๊ยบก็พาเบิ่งทรงพุ่มก่อนนะคะเนาะ พยายามให้เพิ่นแตกพุ่มไม่หลายค่ะ เห็นแตกพุ่มดี เห็นไหมคะ เห็นแตกพุ่มดีทรงพุ่มดีเพิ่นก็สิออกหน่วยหลายเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งดอกเพิ่นค่ะ ตัดออกนี่ออกดอกบักได้ออกช่อบักได้ค่ะพี่น้องจ๋า ออกหน่วยพร้อม พร้อมจะติดหน่วยพร้อมค่ะ อันนี้เป็นหงเป่าซื้อแล้วค่ะใบใหญ่ๆนี่ นี่เจ้านะฮอเลย นี่ ยังเบิ่งนำกันค่ะ เป็นไอ้ขี้หมูค่ะกำลังงามเลยจ้ะ ใบกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง แตกดอกกันได้ค่ะนี่ เบิ่งเพิ่นเด้อค่ะ เห็นตัดเห็นแตกเลยค่ะอย่าเสียดายเด้อ เบิ่งดีๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่มันที่ราคากิ่งน้อยๆนึงแตกออกบักได้ค่ะ เห็นตัดเห็นแตกขนาดหน่วย หน่วยกระดกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งหน่วยเพิ่นเด้อพูน ตัวนี้หน่วยยังดกเลยค่ะ ตัวนี้ก็คอมจะเป็นหน่วยอีก ขนาดบ่ทันหน้าหนาวเด้อค่ะนี่ถ้าหน้าหนาวนี่หน่วยจะติดเยอะกว่านี้เด้อค่ะ หน้าหนาวฝรั่งเพิ่นมักค่ะเพิ่นมาอากาศเย็นหน่วยสิติดหลาย นี่พี่น้อง เบิ่งหน่วยเพิ่น อันนี้เป็นหงส์แล้วค่ะนี่ต้นน้อยๆต้นน้อยขวดดกเลยค่ะ เอ่อ พี่พี่น้องเบิ่งต้นนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง อึ๊บ นี่ค่ะ สี่หน่วยน่ะจะได้โลนึงนะคะพี่น้องจ้านี่ นี่สี่หน่วยอาจจะได้โลนึงโลนิดๆแต่ค่ะนี่ เบิ่งหน่วยเพิ่น กำลังแสบด้วยค่ะ กลอกกลอกกลอก เสียงแบบนี้กำลังแสบด้วยค่ะพี่น้อง ซุ่มนี่ นี่ก็หน่วยกันตัวหันแก่ค่ะมันหันแก่ปานไหน ตัวกันอาจจะได้เรียกกันนะคะ เบิ่งเบิ่งหน่วยเพิ่น ข้างบนนี่เป็นกิมจูแล้วค่ะ กิมจูเห็นตัดเห็นแตกค่ะพี่น้อง ค่ะเบิ่งหน่วยกิมจู ขนาดเก็บไปหลายได้ค่ะยังออกหน่วยหลายอยู่ค่ะนี่ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน บักซีดาก็อาจจะบ่ค่อยหวานปานใด เจี๊ยบก็จะบอกวิธีเลยเฮ็ดให้บักซีดาหวานได้แบบนี้ เฮ็ดจั่งใดสีดาจะหวานเนาะ เบิ่งเบิ่งสีดามันเจี๊ยบ เอ่อ ถ้าอยากให้สีดาหวานก็มีหลายๆวิธีค่ะพี่น้อง ก็แต่ว่าอยู่สวนแม่เจี๊ยบนี่สิใส่ สิใส่ปุ๋ย เอ่อสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะคะสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด ซอยให้เพิ่นหวาน แล้วก็มีปุ๋ยสูตรหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์แต่ว่าสูตรนี้แม่เจี๊ยบบ่ค่อยใส่แม่เจี๊ยบใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด แม่เจี๊ยบก็มีสองสูตรอยู่แต่ว่าแม่เจี๊ยบใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ให้เบิ่ง ขี้ค้างคาวอัดเม็ดค่ะพี่น้อง ค้างคาวอัดเม็ดจ้ะ ขี้เกียนะคะ นี่ฝรั่งสิหวานเนี่ยค่ะช่วงนี้ ถ้าใส่เพิ่นไป ช่วงที่ ช่วงไหนที่ใส่ได้บ่ค่ะมันมันจะใส่เบิ่งหน่วยมัน หน่วยหน่วยกำลังเก็บไปกันตรงนี้ ของปอซื้อ ช่วงไหนจะใส่เอ่อปุ๋ยหวานไหนนะคะเบิ่ง ช่วงที่ใกล้ที่เฮาสิ ใกล้ที่ ฝรั่งสิหน่วยใหญ่แน่นะคะพี่น้อง ใกล้สิ ใกล้สิได้เก็บอ่ะ รุ่นนี้ก็ได้ราคานี่เห็นไหมค่ะ เลยกำปั่นไปน้อยนึงนี่ค่ะเดี๋ยวมาลุ่งเพิ่นได้แล้ว เดี๋ยวมาลุ่งปุ๋ยหวานเนี่ยเพราะว่าอีกประมาณสองอาทิตย์เพิ่นก็น่าสิแก่แล้วนี่รุ่นนี้ มาโดนเด้อค่ะ ข้าวเดียวก็แก่แล้ว หงเป่าซื้อแล้วค่ะนี่ เห็นไหมค่ะพี่น้องไม่เจี๊ยบสิใส่ ขี้หมูรอบๆไปเลยค่ะ ให้เพิ่นกินอาหาร สังเกตเบิ่งได้ค่ะ ผู้ใดใส่หน่อยใส่หลายนะคะพี่น้อง บ่ต้องย้านเพิ่นตายง่ายๆของเป่าซื้อเพิ่นกินหลาย นี่จ้ะเบิ่งเลย ทำมาลูกเต็มที่แล้วค่ะพี่น้องจ้า ของเป่าซื้อ นี่ค่ะ กิ่งกำลังออกหากแล้วค่ะ อันนี้เป็นหงเป่าซื้อแล้วค่ะพี่น้อง ออกหากำลังหลายแล้ว พร้อมจะตัดให้ ไอ้ลูกค้าที่สั่งจองไว้แล้วค่ะ เริ่มแล้ว หน่วยเพิ่นก็งามๆเลยค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาเบิ่งหน่วยหงเป่าสือ นี่ค่ะรุ่นนี้ก็เก็บไปแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวอื่นแม่เจี๊ยบเก็บให้ลูกค้าแม่เจี๊ยบ เบิ่งค่ะผิวเพิ่น งามบ่คะ อืมถุงแม่เจี๊ยบก็ใส่ถุงธรรมดาเองนะคะ เนี่ย ถุงเอ่อหกคูณสิบสี่ธรรมดามาตัดตูดเอาค่ะ ตัดสามหมอกหนึ่งสองสาม แต่ว่า แต่ว่าอย่าบ่ต้องตัดลึกเลยค่ะ ตัดหน่อยๆก็พอ บ่ให้น้ำไหลออกนะคะ ไปแม่เจี๊ยบจะพาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ฝั่งที่แม่เจี๊ยบตัดแต่งกิ่งไว้เป็นจั่งใดแหน่ อย่างนี้ล่ะค่ะกำลังติดหน่วยเลยนี่ หงเป่าสือ ไปแม่เจี๊ยบพาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จ้ะ ต้นนี้ก็เป็นแตงโมแล้วค่ะพี่น้อง แตงโมหน่วยเพิ่นสีดกแห้งค่ะ หน่วยดกแต่ว่า ข้อเสียของเพิ่นคือเม็ดหลายค่ะพี่น้อง เม็ดจะหลายกว่าเอ่อกว่า หงเป่าสือคักค่ะ แต่ว่าความเอ่อความอร่อยก็แซ่บเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า แซ่บเหมือนกันค่ะ แค่อยู่ที่การให้บำรุงซื่อๆ หน่วยนี้ก็ใกล้แล้ว ถ้าให้บำรุงดีมันก็หวานเหมือนกันค่ะหงเป่าเอ่ย ยังเกาะ แตงโมค่ะ หง ซีกัวปาล่า แตงโมค่ะ นี่ค่ะหงเป่าสือที่ละค่ะ กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่เจี๊ยบเห็นตัดเห็นแตกเลยค่ะ เดี๋ยวละค่ะนี่ เบิ่งหน่วยเพิ่นกำลังจับค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังจับหน่วย ใบ ใบหงเป่าสือนี่เพิ่นสิเยอะแม่นบ่คะพี่น้อง เราก็ต้องใช้วิธีการเด็ดใบออกนำแม่เด้อค่ะ เด็ดใบออกหลายๆแน่ โคตรแม่นนะคะพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่แม่เจี๊ยบเด็ดออกเลยนี่นี่ เด็ดใบออกค่ะ เพื่อว่า บ่ให้โรคแมลงมันอยู่หลายนะคะพี่น้องบ่ให้มันรบซ้อนหลายเวลาเรา ไอ้ฉีดปุ๋ยฉีดยาหรือว่ารดน้ำมันจะได้ทั่วถึงนะคะ เด็ดแต่ก็ไปเผาถิ่มนะค่ะแม่เจี๊ยบจะวางไว้นี่ก่อน แม่เจี๊ยบเขามาเอาไปเผาทีหลัง รุ่นนี้ก็ห่อได้ละค่ะ นี่ก็ห่อได้นะคะนี่ เริ่มจะห่อได้เยอะแล้วค่ะแม่เจี๊ยบต้องมาห่ออีก ออกดอกสนั่นเลยค่ะ เห็นไหมคะใบสิรู้สึกว่าใบบ่เยอะค่ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบจะพยายาม ที่ไรพี่น้องจ๋า ตัดออก พอตัดปุ๊บแตกออกมาเป็นดอกเลยค่ะ อ๋อลมแห้งลมแห้งนี่ แตกก็เป็นดอกแล้วค่ะพี่น้อง แกมีแต่ดอกหน่วยค่ะ ที่สำคัญเด็ดเด็ดใบออกแล้วไหมนะคะพี่น้องนี่ รูดใบเพิ่นออกไงนะคะใบเพิ่นหลายก็รูดถิ่มน้ำแน่ อย่าให้เพิ่นหลายเกินนะคะให้แสงแดดไอ้ ส่องถึงแหน่จักหน่อยค่ะ พยายามเฮ็ดให้เป็นพุ่มนะคะพี่น้อง พยายามเฮ็ดให้เป็นพุ่ม นี่จ้ะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๊ะ นี่จะสิตัดออกเลยค่ะนี่นี่เจี๊ยบนับนับคอ มันกำลังแตกออกกันนี่ แตกออกนี่พร้อมจะออกตาออกดอกแล้วค่ะนี่ ออกยอดเป็นดอกเลยค่ะเป็นดอกเป็นหน่วยเลย มันจะจะนับหกหกห้าถึงหกใบคูค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดห้าถึงเจ็ดเนี่ยค่ะแม่เจี๊ยบจะตัดนี่ค่ะ ตัดออกพร้อมออกแตกตาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะพี่น้องจ้านี่แม่เจี๊ยบนะคือมาตัดนี่ นี่ พร้อมตาดอกเลยค่ะ อืม นี่แต่ตาดอกแล้วค่ะพี่น้องเห็นไหมนี่ ตัดให้ถูกแล้วค่ะเห็นปะ แต่ถ้าตัดถูกวิธีมันก็พร้อมจะออกดอกเลยค่ะพี่น้อง นี่หน่วยเพิ่นจับดีดีแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมค่ะจับหน่วย นี่ก็มีหน่วยกันค่ะ เพราะฉะนั้น ช่วง ช่วงนี้เราต้องบำรุงดีๆนะค่ะบำรุง บำรุงเยอะๆเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งกองขี้หมูมีเจี๊ยบพุ่นเต็มเลยค่ะ อย่าไปแพงขี้หมูขี้งัวนะคะพี่น้องผู้ใดมีเอาใส่หลายๆโลด ไอ้ปุ๋ยเคมีก็บ่สำคัญเท่าพวกขี้หมูเลยค่ะ ขี้หมูขี้ ขี้งัวหั่นนะค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะสำคัญ ใส่หลายโลดจ้ะ อืม ต้นน้อยๆก็ออกหน่วยบักหลายค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่า หลักๆนี่คือกิ่งพันธุ์นะคะพี่น้อง เราต้องหาสวน จาก สวนที่เพิ่นดกนะคะแต่ว่าแม่เจี๊ยบบ่ได้บ่ได้ว่าสิมาโฆษณาขายกิ่งเจ้าของนะคะแต่แม่เจี๊ยบแค่อยากแนะนำว่า ก่อนที่พี่น้องจะซื้อนี่พี่น้องไปหาเบิ่งสวนที่มันดกๆแหน่นะคะ เอามาปลูกมันจั่งบ่เสียเวลาค่ะพี่น้อง เราได้กิ่งพันธุ์มาดกมันก็สิดกไปนำนะคะ เดี๋ยวนะคะนี่ แตกแล้วค่ะนี่แตกตาแล้ว นี่ ตัดออก พร้อมออกดอกแล้วค่ะนี่มีแต่ดอกเพิ่น เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดตัดแต่งก็ดูค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็พยายามให้มันออกหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง หน้าหนาวนี่ฝรั่งเขาสิออก ออกหน่วยดีเด้อค่ะ ตัดแต่งกิ่งให้มัน ให้มันออกช่วงหน้าหนาวนี่ค่ะ พอเพิ่นติดดอกติดหน่วยนี่หน้าหนาวอากาศเย็นเพิ่นสิติดหน่วยหลายค่ะ ขายพอดีเลยขายปีใหม่ อยากให้พี่น้องได้กินฝรั่งหน้าหนาว อร่อยค่ะ อร่อย หงเป่าสือหน้าหนาวอร่อยอร่อยค่ะ เพิ่นสิหวานกว่าไอ้หน้าฝนแน่ รสชาติเพิ่นสิแซ่บดีค่ะหน้าหน้าหนาว เห็นไหมคะแม่เจี๊ยบจะตัดโล่งๆเลย พยายามแต่งมันโล่งค่ะพี่น้อง หน่วยกับสนั่นนะคะ ประมาณปีหนึ่งนะคะเนี่ยฝรั่งพวกนี่ เบิ่งไกลๆ จ้ะ แม่เจี๊ยบจะพาแม่ยามเฮ็ดมันเป็นทรงพุ่มค่ะพี่น้อง อืม ทำให้เป็นทรงพุ่มค่ะเฮ็ดทรงพุ่มใหญ่ๆเด้อ มันจังสิ ออกหน่วยดี หรือ หรือจะแค่วิธีนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง มีอีกวิธีหนึ่ง เป็นแบบนี้บ่ค่ะห้าโน้มเลย นี่โน้มกิ่งนะคะเอาไม้มาปัก ปักโน้มกิ่ง ปักก็จังสีนะคะ เดี๋ยวมันออกมานะ เอาไม้มาปักนี่ แล้วก็รูดใบข้างล่างค่ะ รูดใบแถวที่ออกเบิดเลย มันก็สิแตกขึ้นมาใหม่ แตก สี่กะโลเกเรขึ้นมาใหม่พี่น้อง โน้มสิก็ได้ค่ะ นี่ พวกนี้ก็สิแตกขึ้นมาอีก อยากเฮ็ดให้วิธีเอ่อ เฮ็ดทรงพุ่มก็เฮ็ดได้หลายทางค่ะ ตัดแต่งกิ่งแน่โน้มกิ่งแน่ โน้มออกไปเลยโน้มไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นทรงพุ่มใหญ่ๆ แม่เจี๊ยบกับพามาเบิ่งนะคะมื้อนี้ ผลของการตัดแต่งกิ่งอะจ้ะ อ่าก็ข้อดีของเพิ่นก็คือ ข้อดีของเพิ่นก็คือ ตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็ออกหน่วยค่ะ ออกหน่วยออกดอกไวนะจ๊ะ แล้วก็ข้อสองตัดแต่งกิ่งออก มันก็จะสิได้โล่งโรคแมลงก็สิได้น้อยลงค่ะ การให้ปุ๋ยให้น้ำให้ยาก็จะสิได้ทั่วถึงนะคะพี่น้อง ใหญ่หลายก็บ่ดี พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นฟังหุ่นบ่ ซุ่มปุ่มมีทั้งกิมจูมีทั้งหงแล้วค่ะ หงก็กำลังติดหน่วยกันค่ะกำลังดกหงกิมจูก็ดกดกค่ะ ขนาดเก็บแล้วเก็บอีกนะคะนั่นน่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนนะคะพี่น้องต้องรดน้ำเหมือนกันค่ะรดน้ำเสาแรงกันเด้อค่ะ เอาสังเกตจังได การรดน้ำเพิ่น นี่ค่ะพี่น้อง มันเรามีความชุ่มชื้นด้วยค่ะนี่ แสดงว่าเริ่มแห้งนะคะฝนบ้านแม่เจี๊ยบตกมาสองมือแล้วมันจะต้องรดน้ำนะคะ นี่กดไปจังไดก็แห้งว่ามีความชื้นด้วยค่ะนี่ แสดงต้องรดน้ำ แม่เจี๊ยบใส่ปุ๋ยขี้เกียจแล้วค่ะ เฮ็ดให้ฝรั่งหวาน สามมันเสียรายเบิดพอดีฝรั่งซุ่มนี่แก่ค่ะ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ แม่เจี๊ยบก็มาพามาเบิ่ง อ่าหลังจากการตัดแต่งกิ่งนะคะเนาะว่าฝรั่งเขาเป็นจังไดแหน่ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวนแม่เจี๊ยบก็ อยู่จังหวัดอุบลเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดยังไม่เที่ยวหา อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆพัทยาหน่อยเด้อค่ะ ผู้ใดจะมาก็โทรมาเบอร์นี้เด้อค่ะศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้าจ้ะ อ่าโทรมาก่อนนะคะเพื่อแม่เจี๊ยบอยู่บ้าน หรือว่าสิมาเด่นน้ำกันก็ได้ค่ะหรือว่าโทรมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้ค่ะพี่น้อง วันนี้แม่เจี๊ยบก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาเบิ่งมาเยี่ยมแม่เจี๊ยบขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ